การผลิตหนังสือพิมพ์เป็นการผลิตสินค้าประเภทสิ่งพิมพ์ที่ใช้เป็นสื่อสารมวลชนชนิดหนึ่ง กระบวนการผลิตหนังสือพิมพ์แบ่งออกได้เป็นสองลักษณะงานใหญ่ๆ คือ 1. งานการข่าวและบรรณาธิกร 2. งานเตรียมการเพื่อพิมพ์และงานการพิมพ์ งานการข่าวและบรรณาธิกรหรือบรรณาธิการกิจ เป็นการเสาะแสวงหาวัตถุดิบและเตรียมวัตถุดิบของการผลิต คือข่าว ข้อเขียน บทความ ภาพ โฆษณา และอื่นๆ ให้พร้อมที่จะใช้เป็นต้นฉบับ เพื่อดำเนินงานต่อไปในขั้นที่ 2 งานเตรียมการพิมพ์และงานการพิมพ์ เป็นการแปรสภาพวัตถุดิบที่ได้เตรียมมาจากขั้นที่ 1 แล้ว ด้วยกรรมวิธีทางการพิมพ์ ซึ่งปัจจุบันนิยมใช้วิธีการพิมพ์ออฟเซ็ตกันมากที่สุด จนได้เป็นสินค้า คือฉบับหนังสือ เพื่อส่งไปเผยแพร่สู่ประชาชนต่อไป งานการข่าวเป็นการหาข่าวของนักข่าวหรือผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ ด้วยการเสาะแสวงหารายละเอียด ข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ สถานที่ ความเป็นไป ความเคลื่อนไหว เรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือคาดว่าจะเกิดขึ้น การสอบถามบุคคล และอื่นๆ แล้วส่งรายงานข่าวเข้าสำนักงานหนังสือพิมพ์ ด้วยวิธีการสื่อสารแบบต่างๆ เช่น ใช้โทรศัพท์ ใช้วิทยุสื่อสาร ใช้เครื่องโทรสาร และอื่นๆ ให้ผู้เรียบเรียงข่าวหรือ rewriter ในกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ เขียนหรือพิมพ์ดีดเป็นต้นฉบับข่าว การส่งข่าวให้ rewriter เขียนข่าวเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากในปัจจุบัน เพราะสะดวก รวดเร็ว ช่วยให้ได้ข่าวที่ใหม่ สด ทันเหตุการณ์ และร่นระยะเวลาการผลิตได้มากขึ้น หรือในบางโอกาสและบางสำนักพิมพ์ นักข่าวอาจจะกลับเข้าไปเขียนข่าวเองในสำนักงาน เป็นต้นฉบับข่าว ส่งให้ rewriter หรือหัวหน้าข่าวก็ได้ ส่วนข่าวจากที่ต่างๆทั่วโลกก็ใช้ข่าวที่ส่งมาเป็นระยะระยะตลอด 24 ชั่วโมง จากสำนักงานข่าวต่างประเทศ เช่น AP UPI Reuters AFP ซึ่งเป็นบริษัทที่ขายข่าวให้กับสมาชิกทั่วโลก โดยผ่านสัญญาณดาวเทียมมาเข้าเครื่องโทรพิมพ์ในสำนักงานหนังสือพิมพ์ ให้เลือกใช้เป็นต้นฉบับข่าว หรือแปลเรียบเรียงเป็นต้นฉบับข่าวตามที่ต้องการ ต้นฉบับบทความข้อเขียนประเภทต่างๆของหนังสือพิมพ์ ซึ่งนิยมเรียกรวมๆว่าบทความ ก็อาจจะได้มาจากบุคคลภายนอก หรือเขียนขึ้นโดยนักเขียนภายในสำนักงานหนังสือพิมพ์เองก็ได้ ถ้าเป็นการทำหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ ก็จะต้องแปลต้นฉบับที่เขียนเป็นภาษาไทย ให้เป็นภาษาอังกฤษก่อน โดยแปลและพิมพ์เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของระบบ Electronic Publishing เลย ภาพข่าวและภาพประกอบบทความก็อาจจะได้จากการไปถ่ายของนักข่าว หรือช่างภาพเอง ได้จากห้องสมุด หรือว่าได้มาจากแหล่งภายนอกก็ได้ ในแต่ละวันกองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์จะได้รับต้นฉบับ ข่าว ข้อเขียน บทความ ภาพ มากมาย แต่เนื่องจากเนื้อที่ของหน้าหนังสือพิมพ์แต่ละหน้าในแต่ละฉบับมีจำกัด จึงต้องมีการคัดเลือกต้นฉบับที่คาดว่าจะเป็นที่น่าสนใจของผู้อ่าน หรือประชาชนควรจะได้รับรู้ ให้พอเหมาะกับเนื้อที่ที่มีอยู่ในแต่ละหน้า และขายหนังสือพิมพ์ได้มาก ต้นฉบับข่าว ต้นฉบับภาพ ต้นฉบับข้อเขียนทั้งหลายที่ได้มานั้น จะต้องผ่านการบรรณาธิกรหรืองานบรรณาธิการกิจ คือการคัดเลือกตรวจแก้ไข ปรับปรุงให้ถูกต้องเหมาะสม ในแง่การใช้ภาษา สะกดการัน ในด้านรูปแบบ ในด้านนโยบายของแต่ละหนังสือพิมพ์ ในแง่ของกฎหมายและอื่นๆ ก่อนที่จะใช้เป็นต้นฉบับในการดำเนินงานสำหรับการตีพิมพ์ต่อไปได้ บุคลากรสำคัญในกองบรรณาธิการของสำนักงานหนังสือพิมพ์ เช่น หัวหน้ากองบรรณาธิการ บรรณาธิการผู้พิมพ์ผู้โฆษณา หัวหน้าข่าว รีไรเตอร์ บรรณาธิการข่าว จะมีการประชุมที่เรียกการประชุมโต๊ะข่าว เพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับข่าว ประเด็นของข่าว ลำดับความสำคัญของแต่ละข่าว ประเด็นการพาดหัว ประเด็นการเขียนบทนำหรือบทบรรณาธิการ และอื่นๆของหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับในแต่ละวัน
ข่าวที่ 3 ข่าวผลสอบข้อเท็จจริง
เมื่อมันถึงศาลแล้วเนี่ยเราก็หยุดแล้ว
ประเด็นที่เพิ่มเติมออกมาก็คือ ระบุความผิดว่าเป็น ถึง ป่าไม้เขตแล้วก็
ตอนเช้าผมให้เขาความจริงแล้วให้เขาตามไปที่ กองวิชาการ กรมป่าไม้เขาความจริงแล้วถ้าเราเจาะได้
ถ้าเราจอดได้
ความจริงเราให้นักข่าวเราเจาะอยู่ว่า ใครได้ผลประโยชน์จากการนี้
คุณนะสิคุณรู้เรื่องดีว่าคุณเดินทางไปแม่ฮ่องสอน ได้ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
นะ โอ้ป่ะ
ข่าวหน้าหนึ่งก็7ข่าวรูป2รูป
อาจมีการประชุมโต๊ะข่าวกันอย่างน้อยวันละครั้ง หรือหลายครั้งก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้นฉบับประเภทต่างๆที่ผ่านการบรรณาธิกร คือการเลือกสรร การตรวจแก้ไข เป็นต้นฉบับที่เรียบร้อยถูกต้องสมบูรณ์แล้ว จะส่งมาให้เจ้าหน้าที่ของแผนก Sub Editor ในกองบรรณาธิการ เพื่อทำการกำหนดแบบตัวเรียงพิมพ์ กำหนดขนาดตัวเรียงพิมพ์ กำหนดขนาดคอลัมน์ หรือความยาวบรรทัด กำหนดลักษณะพิเศษทางการพิมพ์ เช่น พื้นสกรีน พิมพ์เจาะตัวอักษร รวมทั้งการกำหนดวางตำแหน่งในหน้า คิดคำนวณและกำหนดขนาดความพอเหมาะของพื้นที่ ที่เรียก Copy Fitting ของต้นฉบับแต่ละชิ้น ในแต่ละหน้า ลงในกระดาษดัมมี่สำหรับใช้เป็นต้นแบบในการทำ layout หน้าหนังสือพิมพ์ การทำดัมมี่นั้นเป็นการออกแบบหน้าหนังสือพิมพ์ เพื่อให้สามารถบรรจุข่าว ข้อเขียน ภาพ และองค์ประกอบอื่นๆ ลงในแต่ละหน้าได้พอดี มีความสวยงาม มีศิลปะ และอ่านได้ง่าย โดยอาศัยหลักการจัดหน้าและประสบการณ์ความสามารถ และอื่นๆ เป็นแนวทาง รวมทั้งให้มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของหนังสือพิมพ์เองด้วย งานเตรียมการเพื่อพิมพ์หรือ Pre-Press ก็จะเริ่มขึ้นเมื่อถึงขั้นตอนนี้ โดยแผนก Sub Editor จะทยอยส่งต้นฉบับข่าว ข้อเขียนต่างๆ ที่สั่งตัวอักษรและทำดัมมี่แล้ว เข้าไปให้หน่วยงานเรียงพิมพ์ ซึ่งโดยมากจะสังกัดอยู่ในกองการผลิตของสำนักงานหนังสือพิมพ์นั้นๆ เพื่อดำเนินการเรียงพิมพ์ต่อไป การเรียงพิมพ์ Typesetting เป็นการสร้างตัวอักษรให้เป็นคำ เป็นประโยค และข้อความตามต้นฉบับสำหรับใช้ตีพิมพ์ ในขณะนี้วิธีการเรียงพิมพ์ที่นิยมใช้กันมากที่สุดโดยทั่วไปก็คือ การเรียงพิมพ์ด้วยเครื่องเรียงพิมพ์ด้วยแสง Phototypesetter ซึ่งสะดวกรวดเร็วมาก ได้ตัวเรียงพิมพ์ที่คมชัด สวยงามทุกๆตัว ขนาดตัวอักษรมีให้เลือกใช้หลายขนาด เล็กที่สุดก็คือ 6 ปอยต์ จนใหญ่ที่สุด 72 ปอยต์ เครื่องเรียงพิมพ์ด้วยแสงที่มีใช้กันอยู่ในสำนักงานหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยเวลานี้มีหลายแบบ การเรียงพิมพ์ด้วยมือที่ใช้ตัวโลหะ และการเรียงพิมพ์วิธีอื่น มีใช้กันน้อยมาก คงมีใช้เฉพาะหนังสือพิมพ์บางฉบับเท่านั้น เช่นหนังสือพิมพ์ภูมิภาค ในการเรียงพิมพ์ด้วยแสง เครื่องจะฉายแสงอัดภาพตัวอักษรลงบนกระดาษไวแสงที่เรียก Phototypesetting Paper ภายในหน่วยถ่ายภาพตัวอักษรของเครื่องทีละตัวทีละตัวตามคำสั่งในการเรียงพิมพ์ เมื่อเอากระดาษไวแสงที่ผ่านการฉายแสงอัดภาพดังกล่าวแล้ว ไปล้างในเครื่องล้างกระดาษเรียงพิมพ์โดยเฉพาะ ก็จะได้เป็นกระดาษที่เรียงพิมพ์สำเร็จเรียบร้อยแล้วภายในเวลาไม่กี่วินาที กระดาษเรียงพิมพ์ที่ได้นั้นก็จะนำเอาไปส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน์อักษร เพื่อตรวจทานความถูกต้องกับต้นฉบับ สะกดการันและอื่นๆ ได้เลยทันที หรือในบางสำนักงานหนังสือพิมพ์ก็จะเอากระดาษเรียงพิมพ์นั้นไปถ่ายเอกสารก่อน เพื่อให้พิสูจน์อักษร และตรวจทานแก้ไขข้อผิดพลาด บกพร่องลงบนกระดาษที่ถ่ายเอกสาร แทนที่จะตรวจแก้ไขในกระดาษเรียงพิมพ์ ซึ่งจะป้องกันร่องรอยสกปรก เลอะเทอะ และอื่นๆได้ ถ้าหากมีการตรวจพิสูจน์อักษรพบข้อผิดพลาดในการเรียงพิมพ์ ก็จะมีการส่งกลับไปให้ทำการเรียงพิมพ์ซ่อมต่อไป จนกว่าจะถูกต้องสมบูรณ์ อาจมีการปะซ่อมตัวเรียงที่ผิดพลาดให้ถูกต้องก่อนในตอนนี้ก็ได้ สำนักงานหนังสือพิมพ์บางแห่งจะควบคุมกำหนดเวลาในการทำงานทุกๆขั้นตอน โดยการตอกเวลาในการรับส่งงาน หรือบันทึกเวลาในสมุดลงเวลาทุกครั้ง ซึ่งสามารถใช้ตรวจสอบได้ ถ้าหากหนังสือพิมพ์ไม่เสร็จทันเวลาที่ตั้งไว้ พร้อมๆกับการส่งต้นฉบับข่าว ข้อความไปเรียงพิมพ์ในส่วนของต้นฉบับภาพ ทั้งชนิดลายเส้นและภาพถ่าย ภาพวาดก็จะส่งไปถ่ายภาพทางการพิมพ์ ด้วยกล้องถ่ายภาพทางการพิมพ์ เป็นภาพแบบลายเส้นหรือสกรีน โดยใช้กระดาษไวแสงชนิดที่เรียก Photomechanical Paper ซึ่งใช้แทนฟิล์มได้ ถึงแม้คุณภาพของภาพสกรีนจะด้อยกว่าฟิล์ม เพื่อให้ได้ทั้งกระดาษเรียงพิมพ์ และภาพถ่ายทางการพิมพ์มาพร้อมๆกัน และจะได้นำไปใช้ทำ layout หน้าหนังสือพิมพ์แต่ละหน้าต่อไป ไม่ต้องรอกันไปรอกันมา อันจะทำให้สิ้นเปลืองเวลาในการผลิต ซึ่งมีอยู่น้อยเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับการผลิตหนังสือพิมพ์ ตัวอักษรของข้อความที่มีขนาดใหญ่ๆ เช่น ข้อความพาดหัวข่าว ชื่อเรื่อง ถ้าต้องการขนาดที่ใหญ่กว่า ขนาดที่เครื่องเรียงพิมพ์ด้วยแสงจะทำได้ จะใช้วิธีการตัดกระดาษที่พิมพ์ตัวอักษรไว้ มาทำเป็น artwork เรียงกันเป็นข้อความนั้นๆแทน เมื่อได้รับกระดาษเรียงพิมพ์ที่ผ่านการตรวจพิสูจน์อักษร และเรียงพิมพ์ซ่อม หรือปะซ่อมตัวผิดมาเรียบร้อยแล้ว พนักงาน layout ก็จะเริ่มทำ layout หรือที่เรียกว่า artwork หรือ Take Up ของหน้าหนังสือพิมพ์ บนโต๊ะ layout ซึ่งมีพื้นระนาบเอียงเพื่อให้ปฏิบัติงานได้สะดวก รวดเร็ว และได้งานที่ประณีตเรียบร้อย ในบางสำนักงานหนังสือพิมพ์จะใช้วิธีการฉาบทาขี้ผึ้งหรือแว็กซ์ที่ด้านหลังของกระดาษเรียงพิมพ์ และภาพต่างๆ ด้วยเครื่องฉาบขี้ผึ้ง Waxing Machine ก่อนนำไปทำ layout การทำ layout นั้นจะแปะติดกระดาษเรียงพิมพ์ ภาพ เส้น และสิ่งต่างๆที่จะพิมพ์บนกระดาษสำหรับทำ layout โดยจะวางตำแหน่งตามแบบที่ได้ออกไว้แล้วในกระดาษดัมมี่ของแต่ละหน้า หนังสือพิมพ์แต่ละฉบับจะใช้คนทำ layout หลายคน เพราะมีเวลาในการทำจำกัด คนหนึ่งอาจจะทำเพียงหน้าเดียวเท่านั้น หรือมากกว่าก็ได้ แต่ต้องให้เสร็จทันกำหนดเวลาปิดเล่มในแต่ละฉบับ สำหรับสำนักงานหนังสือพิมพ์บางแห่ง คนทำ layout จะใช้กาวยางน้ำหรือรับเบอร์ซีเมนต์ทาที่ด้านหลังของกระดาษเรียงพิมพ์ หรือภาพ เพื่อการติดผนึกกับแผ่นกระดาษ layout ไม่ได้ใช้วิธีการเคลือบไขตามที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ วิธีการทำ layout บนแผ่นกระดาษตามที่ท่านได้ชมผ่านมานั้น เป็นการทำ layout เพื่อใช้กับการทำแม่พิมพ์ Offset ชนิด Negative Negative Working คือใช้สำหรับถ่ายภาพทางการพิมพ์ลงฟิล์ม Negative แต่บางสำนักงานก็ใช้วิธีการทำ Layout ชนิดที่เรียก Layout Positive เพื่อใช้กับการทำแม่พิมพ์ชนิด Positive Positive Working ด้วยการใช้ตัวเรียงพิมพ์ที่ได้ถ่ายเอกสารลงบนกระดาษโปร่งแสงกับภาพถ่ายหรือข้อความต่างๆที่ได้ถ่ายเป็นฟิล์ม Positive มาแล้ว นำมาทำ Layout คือผนึกด้วยเทปใส หน้าเดียว หรือสองหน้า ลงบนแผ่นพลาสติกใสสำหรับ Layout โดยอาศัยแบบจากกระดาษดัมมี่เช่นเดียวกัน การทำ Layout บนแผ่นพลาสติกใสนี้จะได้เป็นแผ่นแฟลตที่จะใช้ทำแม่พิมพ์ชนิด Positive เลย